รำพระลอตามไก่ค่ะ
พระลอตามไก่ พระลอตามไก่ เป็นการแสดงตอนหนึ่งในเรื่องพระลอ บทพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ กล่าวถึงปู่เจ้าสมิงพรายใช้ผีลงสิงไก่แก้วเพื่อให้ไปล่อพระลอราชาแห่งเมืองแมนสวง การรำชุดนี้แสดงให้เห็นลีลาท่าเยื้องย่างกรีดกราย หลบหนีไล่ของไก่แก้วกับพระลอด้วยท่วงทีงดงามตามแบบฉบับของนาฏศิลป์ไทย
เอ้ยเท้า พาด เห็นไก่ตระการ หัว บาน บานหรือไทย งามหัวใจ พอตา อินทันทา ทาน ทำรง ไม่มี ทา ทาน ทำรง ทรง มงกุฎทรงมงกุฎผู้สา สับ เอ้ยจักพิชัยอาวุธราชพล ปัด ดอน ทะลุไล หวังได้ ไก่เอ้ยตัวงาม ที่เรียงตามจอม ราช ไม่มีเลี้ยงตามจอม ราช ครัน ครานครันครานไก่หยุดท่า เห็นทางช้างไก่คันเรียก ไก่ เรียก ตา ดู ครั้น พระ ราชา ไก่ ค่อยผ่าน ค่อย ไป ไก่ค่อยผ่าน ค่อย ไป ระ รายระรายสายปีน เอ้ยทำ หงยกยาง ครั้น เห็นทาง ใจ หยุด ครั้นจะสุด แดนฟ้า ครั้น จะฟ้า แดน บ้าน เอ้ยครั้นจะฟ้า แดน บ้าน ไก่ แกล้งครานไก่แกล้งครานมันยา เห็นไก่ช้างทางก็ สาว ยืดยาวยอดสั้น ยาวใหญ่ๆ ใกล้กระชั้น ยาวใหญ่ ใจ กระชั้น ไก่ แกล้งไก่แกล้งกระเจิงพอ ไก่ แกล้งไก่แกล้งกระเจิงพอ
พระลอตามไก่นี่คะการแสดงดีๆจาก หนึ่งร้อยแปด โชว์นี่คะยังมีให้คุณได้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะเดี๋ยวมาเจอ